สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ทุกคน พี่น้อง เอาเสียงลง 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 ทุกคน แตกบนล่าง ทุกคนแตกบนล่าง
ถูกทุกคนเลยเนี่ย <laughs> ถูกกันทุกคน
แตกบนล่าง
<laughs> โอ้ถูกกันทุกคน สุดยอด
จมูกนำโชคทุกคน จมูกนำโชคจมูกใหม่
ยินดีกับ10,000 คนเมื่อคืนที่ดูด้วย
ยินดีกับ 10,000 คนเมื่อคืนด้วยเมื่อคืนคนดูไม่เยอะนะครับเมื่อคืนคนดู 10,000 คน
นี่อีตอนแหลมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดราม่าเห็นไหม
อีตอแหละนี่ไม่มีดราม่ามาละ
นี่ เห็นไหมเห็นไหม
นี่ดราม่ามาละฉันบ่สนใจฉันไล่สด
เออฉันไม่สนใจเพราะว่าฉันมีหลักฐานมีทุกอย่าง
นี่
ฉันมีทุกอย่าง
ดูอ่ะถืออันนี้ถือเครื่องนี้ ทุกคน 10,000 คนต้องเห็น 10,000 คนที่ดูไลฟ์สดด้วย 10,000 คนที่ดูไลฟ์สดด้วย
ขนาดป่วยก็ยังมาดูอ่ะเนาะก็
ผมแจ้งว่าสีเหลืองเนี่ยคือบน
ดูย้อนหลังได้
สีเหลืองคือบนนะครับ สีเหลืองคือบน สีเขียวคือล่าง อันนี้คนดูอยู่ 9,200 สีเขียวคือล่าง
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
แล้วได้คืนไหม
เอาได้สิหนึ่ง
ได้ทะเบียนอันนี้ใช่ไหม ลดมาก ไม่ได้ซื้อให้หวยก็ให้ไม่ได้ตัวอื่นให้ตัวเดียวให้เหมือนกันหมดเลย เลข4กับเลข6 กับเลข 1งวดเนี้ยสังเกตเลยหวยงวดเนี้ย
สังเกตได้เลยว่าสังเกต น้อย
หวยงวดเนี้ย
แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย
นี่เด้อพี่น้องเบิง
<laughs> วนอยู่แต่อันเนี้ยแหละ 4 กับ
เบิง
6เนี่ยแหละ
พี่น้อง นี่ รูด6รูด4มาดูใบสรุปที่ผมส่งให้เมื่อเช้านะครับรูด6รูด4บน61ล่าง46เลิศ เลิศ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  บนนะครับบน ล่างทุกคน ฟ้าดินเป็นพยานมีคนด่าผมแล้วว่าผมตอแหลว่าผมไม่ได้ให้จริงๆนะครับล่าสุดมีคนด่าผมแล้วและผมไม่สนใจแล้วผมต้องบอกก่อนว่าเลขนี้นะครับที่ผมได้มาจากลอตเตอรี่ผมไม่ได้ได้มาตอนเลขมันอั้นหรือว่าไม่อั้นนะครับ
เราไม่สนใจ ได้มานาน
ผมได้มาตั้งแต่ผมไลฟ์สดตอนวันที่12ไปดูไลฟ์สดผมวันที่12เลยผมซื้อลอตเตอรี่
อยู่ที่ปั๊มอ่ะ
ชุดนี้10,000 กว่าบาทนะครับนี่ผมซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้ <laughs> ผมซื้อลอตเตอรี่ชุดนี้10,000 กว่าบาทเนี่ย แล้วเลขที่เอามาให้ทุกคนคือเลขลอตเตอรี่ในนี้ทั้งหมดเลย
แล้วก็มีแค่นี้ไม่ได้มีเยอะ
และก็มีแค่นี้เลยนะครับ
ก็สามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้เหมือนกัน
ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังผมได้เลยทุกคน
เหลือ300
หาค่าหวยเหรอ <laughs> อันนี้ล่างสีเขียว บน46เฮ้ยบน61ล่าง46ปังสุดยอดทุกคนเถอะ สุดยอดทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับไปฮานอยต่อ